ฟ้าในอุณหภูมิโลกวันนี้ค่ะ
ภายหลังจากที่ระดับน้ำเริ่มจะลดลงนะคะทำให้หลายพื้นที่ในเขตของกรุงเทพชั้นในเส้นทางการจราจรก็กลับมาใช้การได้ตามปกติค่ะรวมถึงหลายหน่วยงานตอนนี้ก็เปิดทำการอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะวันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าเส้นทางการจราจรจุดไหนมีปัญหากันบ้างโดยเฉพาะหลังจากที่วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเก็บค่าบริการสำหรับทางด่วนค่ะจุดแรกที่เราสำรวจกันก็คือทางด่วนดอนเมืองโทเวนะคะซึ่งวันนี้รถค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะสำหรับช่วงขาออกนะคะตรงนี้รถติดยาวมากสุดปลายตาเราเลยล่ะค่ะติดมาตั้งแต่ต้นทางที่ด่านเก็บเงินเลยนะคะแล้วก็ยาวลงมาถึงช่วงของการลงจากดอนเมืองโทเวตรงนี้ทางแคบค่ะก็เลยทำให้รถนั้นต้องทยอยไปได้ทีละ2เลนเท่านั้นนะคะ ขณะที่ขาเข้ารถก็เริ่มจะมากขึ้นตั้งแต่ช่วงของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชะลอตัวจากจุดนี้แหละค่ะแล้วก็ติดยาวไปเรื่อยจนถึงช่วงของด่านเก็บเงินเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรถทัวร์แล้วก็รถยนต์อีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายลงไปยังจอดหนีน้ำอยู่บนนี้ส่งผลกระทบกับช่องทางการจราจรซ้ายสุดนะคะที่จะต้องเบี่ยงรถหลบกันเป็นระยะค่ะ ส่วนการลงโทเวมานะคะก็วิ่งได้คล่องตัวละค่ะเส้นหลักนั้นน้ำแห้งสนิทแล้วเหลือแค่เส้นคู่ขนานที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะสำหรับขาเข้าตรงนี้ถือว่าคล่องตัวแล้วนะคะจะมีปัญหามากหน่อยก็ตรงช่วงด้านหน้าโรงกษาปค่ะเพราะว่าช่องทางคู่ขนานตรงนี้นะคะมีน้ำท่วมขังอยู่ค่อนข้างสูงขณะที่ทางก็บีบแคบด้วยช่วงขึ้นโทเวจาก 4-5 เลนเหลือแค่3 เลนเท่านั้นเองนะคะส่วนขาออกค่ะจากจุดนี้ไปถือว่ารถนั้นสามารถวิ่งได้ยาวเลยค่ะ สำหรับเส้นดอนเมืองโทเวนี่ก็ถือว่ารถมากขึ้นผิดหูผิดตาจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะส่วนถนนรังสิตนครนายกค่ะยังมีน้ำท่วมอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็ยังมีรถบางส่วนที่เขาจอดหนีน้ำยังไม่ได้นำออกจากพื้นที่ด้วยนะคะระดับน้ำในบริเวณนี้ก็มีท่วมสูงตั้งแต่ 60-70 เซนติเมตรบางส่วนนี่ถือว่าท่วมหนักค่ะ แต่ว่าเรายังเห็นว่าส่วนมากก็ยังมีช่องทางที่รถมอเตอร์ไซค์สามารถจะวิ่งได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหลบในจุดที่น้ำท่วมหนักฝั่งซ้ายและขวาบ้างบางจุดนะคะสำหรับคลอง 1 ถึงคลอง 4 ขาเข้าขาออกน้ำสูงอยู่ที่ 15-35 เซนติเมตรรถกระบะยกสูงใช้ได้ค่ะคลอง 4 ถึงคลอง 7 ขาออกนะคะระดับน้ำอยู่ที่ 10-20 เซนติเมตรตรงนี้รถเล็กก็ยังสามารถผ่านได้ส่วนคลอง 7 ถึงคลอง 14 ไม่มีน้ำท่วมขังแล้วนะคะตั้งแต่ทางขึ้นลงถนนวงแหวนตะวันออกที่ต่างระดับธัญบุรีรถทุกชนิดก็สามารถจะใช้เส้นทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกได้ทั้งไปแล้วก็กลับค่ะสำหรับถนนลำลูกกามุ่งหน้าพหลโยธินนะคะทั้งขาเข้าขาออกยังคงมีน้ำท่วมในระดับที่สูงทีเดียวค่ะโดยเฉพาะช่วงของถนนพหลโยธินถึงคลอง 3 ตรงนี้ระดับน้ำสูงมากเพราะว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในแถบนี้ค่ะ ส่วนเส้นวงแหวนตะวันออกบางพลีบางปะอินนะคะวันนี้ด่านเก็บเงินธัญบุรียังไม่เริ่มการเก็บค่าผ่านทางแต่ว่าเส้นทางทั้งขาเข้าขาออกรวมระยะทางประมาณ2กิโลเมตรเจอกับปัญหาระดับน้ำท่วมบนผิวการจราจรที่สูงราวๆ15เซนติเมตรค่ะซึ่งทำให้เกิดปัญหารถติดขัดเป็นทางยาวเลยนะคะสำหรับขาเข้าค่ะตอนนี้ท้ายแถวเนี่ยยาวมาถึงแยกต่างระดับลำลูกกาชะลอตัวมากที่สุดบริเวณก่อนถึงด่านเก็บเงินธัญบุรีนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนั้นจัดช่องทางเดินรถให้รถสามารถจะผ่านได้ด้านละ2ช่องทางแล้วก็เปิดช่องทางพิเศษสำหรับรถเล็กอีก1ช่องทางรวมแล้วเดินรถได้ด้านละ3ช่องทางค่ะแต่ว่าในช่วงบ่ายจนถึงเวลานี้นะคะเปิดให้ใช้ได้แค่1ช่องทางสำหรับรถเล็กแล้วก็1ช่องทางสำหรับรถใหญ่เท่านั้นท้ายแถวเลยยาวมากนะคะสำหรับขาออกค่ะตอนนี้ให้รถเล็กผ่านได้4ช่องขณะที่รถใหญ่ผ่านได้1ช่องเท่านั้นท้ายแถวนี้ก็ยาวมากยาวมาจนใกล้จะถึงแยกลำลูกกาเลยค่ะ ส่วนช่วงของรายการเจาะประเด็นนะคะเราจะมาสำรวจกันว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครล่าสุดสภาพน้ำที่ท่วมขังแต่ละจุดเป็นอย่างไรและจากนี้ไปจะคลี่คลายไปได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ค่ะ
นอกจากยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองหลวงและปริมณฑลกันอย่างต่อเนื่องแล้ว ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นขณะนี้คือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งมีทั้งฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากในหลายจังหวัดนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกับคุณเกณฑ์สิทธิ์